อ่าสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับนะ มายามไอ้ล่วงหรือว่ายามลอบ ดักปลาพี่น้องไป รับส้มไปพร้อมๆกันว่าสิได้บ่ได้ หรือว่าสิ ได้หน่อยได้หลาย ไปเบิ่งเพิ่นครับนี่ เพราะว่าหลังจากฝนตกมาแห้ง นี่ครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ โอ้ยพี่น้องเบิ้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 ง
สิกินสำเร็จ
โอ้โหนี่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 ครับนี่พี่น้อง เบิ้ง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 นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคน เบิ่งคนยามแน่
นี่ครับนี่ นี่นี่พี่น้องนี่เอาออกจาก ทงไงทงหน้านี่แหละครับนี่
เนี่ยเขาบ่ยามเด้อ
นี่นี่ มา
ปลาเข้า
นี่ครับมาลุ้นนำกัน ว่าสิ ได้หน่อยได้หลายปานใด มา เบิ่ง
แตกแตก
โอ้ยสุดยอดบ่นี่ฮะ อ๋อผู้ครับขาวกระจะอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะมา ลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยครับ ปาโต เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่
เต็มเต็มเต็มคู่
ปอเต้นโด่งดังโด่งดังอยู่พี่ มีแต่ปลาซิว ขาวขนาดผู้
อืมปล่อยอยู่บ่ครับ
สุดยอดเลยครับ
ก้อยนะ
อืม
เอามืออีนะเฮ็ดก้อยเออ
โอ้โหนี่ครับ หลังเดียวพี่น้องหลังเดียว
แต่ละแต่น้ำมาแต่ละเทื่อเข้าลงเทื่อบ่เคยล้มมีงวดนี้เข้าล้ม
เดี๋ยวเนี่ยล่มเตอเตอ
นี่พี่น้องนี่นี่มามามา
งวดนี้
นี่ครับ
นี่เห็นบ่นี่เฮา
อีก
เดียวนี่
โอ้ยหลังนี่แห้งคักพอ
ปอ
โอ้ยบังพอ
ว่าโอ้ข้าวบุ้ง
บ่อยากสิเว้าบ่อยากสิคุยพี่น้องเอ้ย
มันชวด
มันเกิน
มันมันเกินรอบเลยนี่
มันเป็นหยังอันนี้พี่น้อง โอ้
เต็มโลกโอ้ถ่าย
ขาวกระจ้าอยู่เลยพี่ โอ้ย
แต่ในรอบบุ้ง
ขาวกระจ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาว่าดิ
ในรอบบุ้ง
ดังแล้วทงสี
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอามาเทบาท พอมันคือพิลึกแท้ ใช้สองอันแม่นบ่นี่
เออโอ้ยหลายเด้
เดียวเดียว
โอ
ห้าหก บัดบัดยามปลาลงครับเอากะละมังมาใส่เลยครับ
้ได้ โอ้นี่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 
มันแค่อันนี้แค่ปลาซิวครับอันนี้
นี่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 ปา
โอ้อย่างดี
โพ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 
กิโลกิโล
โพ
อีลงไผนะ
มันลงเด้เนาะ
อีลงพน้อยบ่
สุดยอดเลยครับนี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยผู้
ค่อยยามได้
เออเออ
เพิ่นสิออกไปทางใดเด้เนาะ
เอาเยอะเอามึงก็พดแล้วว่าเป่าตัวนี้คักเออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบาดนี่
เซโลเซโลเซโล
อืม
ไปกระเบื้องด้วยเซโล เซโล
โอ้จัด
เซโล
อืม
เดินเลย
โอ้ยยกขึ้นยกขึ้น
กำกำมาปลากำ
ประกัน เอาฮีโร่พยายามอีก ตัวใดเหลือเนี่ยอีลงผู้ผู้ตัวผู้เนี่ยฮะ
อื
ระวังน้ำนะ
ม
อืม
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยพี่พี่พี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งทั้งปลาซิวทั้ง
อืม
ปลาคอ
ไปได้ถือบ่
เฮ้ย
ปลาคอเฮ้ยปลารถ
ฮึ
ปลารถ
มีปลารดพร้อมพี่น้องโอ้ยโอ้โอ้ย
ของเต๋อ
เอาเอาบัดนี้
ปลาลุแล้ว
อ้าวบ่ถือ
เจ็ด บ่มีสิบตัว
เด้ล้างนี่ยามดำ
นี่พี่น้อง พอมีทั้งปลารดประหลาด
โอ้บ่ถือตัวนี้ไปก่อน
ปลาลุแล้ว
สองล่าง อ๋อน้ำพิลึกแท้เลย
นี่นี่นี่โอ้จับออกมาอ๋อผู้ ปลารดปลารด
เอาเลยจ้ะ จับจับมาได้จ้ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
โอ้ยลื่น
อันนี้บ่าวได้ป่าน
บ่
บ่าว
เรา
โอ้โห
เฮ้ยสิตกอีกแล้วผม
หาใส่บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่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 
บ่าวบ่าว
บ่นี่เศษเศษมันเศษมัน
มัน มันทะลุโลก
เออ
มันทะลุ
เอาวางได้แล้วพอน้อยแบบนี้ นี่อันนี้นี่
ต่อ ไปเซ่น่ะ บ่าวมาตัวนี้
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ลงเลย
สุดยอดเลย
ไป
ยามไม่รอบ หลังฝนตกพี่น้องเอ้ยพี่พี่พี่ โอ้ยผู้ผู้ผู้ นัวเนียนัวเนียอยู่ พี่
โย
โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย นี่ครับ มากับเซียน ต้นนี่แหละ ปลาอย่างนี้ปลารดอ๋อ
ปลาหลุดถังปลาหลุดถัง
พิลึกพิลึก เขาเขาเรียกว่าปลาอย่างวะ
ปลาหลุดถัง
ปลารถถัง
เสียข่อย
นี่พี่น้องนี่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 
ออกแล้วหนึ่งตัว
เอาไปจ้ะ
ไปถ่ายตัวออก
นี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่
นี่ค่อย
โอ้ย
ค่อยให้มันไถลงเลย
คุณมือนี่หากินยากได้อพี่น้องเอ้ยนี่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  หากินยากได้อครับปลารดนี่ เขาเรียกว่าปลารดประหลาดบ่
ปลด
กระปูน้ำ
โอ้โห ดึกดักดึกดักเลย
โอ้คือสิแซ่บ
กระปูเห็นหรือบ่กระปู
คือสิแซ่บเนาะ
กระปูเด้
เฮายามสามหลังเกินคุ้มเนาะ นี่สุดยอดเลยครับ ใส่โซ่ดู โอ้ ได้การได้การ
เอาเราเมียไปใช่ปะ
อืม นี่ครับหลังจาก ฝนตกมาใหม่หรือว่า ฝนตอนนี้
นี่จะเบิ่งนี่
โอ้แบบพี่
ฝนตกมาแห้งเนาะครับเนาะหลังจากฝนฟ้ามา
วิ่งกินข้าวมึงอิ่มแล้วมึงฮะ
ก็เลยมีการมาใส่ดักลอบดักอันนั้นเนาะครับเนาะก็มีได้ติด
บริการปลารถเฮ้ยเฮ้ย
ปูติดปลานี่ครับพี่น้อง
ปลาห้านี่
นี่นี่นี่
เป็นนะ
ไอ้ไม่ดี
โอ้โห
วะบ่ได้กิน
ปลาซิว
ฮะ กูได้กินอยู่
อ๋อสุดยอดเลยครับ
มีอยู่
นี่นี่นี่
ฮะ เอาเอาเอาใส่ใส่ถุงมาได้กูจะเอามือส่งให้อีนะ
สุดยอดเลย ครับผม นี่ครับ หลังจากนี้นี่ครับ เขาก็ต้องมอง
เฮาก็ต้องคุมจับปลารถก่อน
กับ ธรรมชาตินำคือกันนะครับเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องปีเตอร์หรีดให้ผมนำเด้อครับเด้อ
เกิด บ่เกิดบ้า
ครับ แล้วก็ สุดท้ายที่กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องเอ้ย
ฮะ
หาอยู่หากินตามภาษาบ้านเฮานี่ละ ครับผมสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มันเนาะ